ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้ไปส่งของครับของเต็มหลังรถเลยครับประมาณสามตันนะครับ ดูครับ ไปบ้านไปเลยครับเดี๋ยวพาดูถนนหน้าบ้านครับจะเป็นยังไงครับขึ้นได้ไม่ได้ไปชมกันเลยครับ รอบๆหน้าบ้านครับ พาไปขึ้นครับ เป็นยังไงครับ ให้ไปบ้านถือกล้องให้ครับ ไปกันเลย กำลังทำถนนนะครับ ดูขึ้นได้ไม่ได้ครับ ตกลงนะ ดูครับกำลังทำถนนนะครับ อย่างโจ๊ะเลยครับ อย่างเขียวเลยครับไม่รู้จะขึ้นได้ไม่ได้ครับ ตัวอะไรนะตัว ดูครับ ว่างไหมว่างไหม
บอรถมา รถมารถมา
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ติดอือหือ
นิด
ติด
ฮัลโหล
อ๋อค่อยบอกไปนั่งนี่แล้วกัน
มันจะติดไหมลุงถ้าไปทางนี้ทางนี้ ทางแน่นแล้วเนาะ ทางแน่นแล้วเนาะ
ได้ได้ได้หมดไปได้หมด
ได้เนาะ
ลุงเขาบอกทางนี้
ไปเปลี่ยนทางครับทางนี้ดีกว่า ไปทางนี้ครับ ดูถนนครับอย่างลำบากเลยครับ
สูง โอ้สูงมาก
สูงมากเลยครับเปลี่ยนทางครับ ไม่ไหวครับดูครับไปแล้วครับเริ่มติดแล้ว เหยียบอย่างเดียวครับ โอ้โห จมครับ ดูดมากเลยครับ
สุดยอด
ไม่เคย
ไม่เคยเลยนะ
เอา ไปครับไปผ่าน
ผ่าน
ไปสู่ไปเรื่อยๆครับ
โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเสียวๆกันหน่อยครับ เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ